ว่าแก๊ง A ตีกับแก๊ง B แล้วกันนะครับ มันจะต้องตีกันจนกว่ามันจะจบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเริ่มตีกันเที่ยงคืน จบอีกที6โมงเช้าครับ6โมงเช้าจริงๆคุณผู้ชมนะครับ เกมนี้แม่งเล่นกันอย่างนี้เว้ย บางทีนะครับก็คือตีกันจนกว่าของจะหมด แล้วไอ้คำว่าของหมดเนี่ยสำหรับคนที่มันรวยมันก็ต้องเติมอัดเข้าไปไง ส่วนใครที่ยิ้มหวานก็คือเจ้าของเซิร์ฟนะครับนอนรับเงินเลยนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ การตีกันเนี่ยมันมีปัจจัยอย่างอื่น เช่น ถ้าคุณอยากได้ปืนเท่ๆเนี่ยหรือว่ารถแรงๆเนี่ยก็ต้องประมูลรถครับ ซึ่งการประมูลรถเนี่ยใช้เงินที่เทียบเท่ากับเงินจริงแล้วกันนะครับ บางคันเนี่ยราคา เรียกได้ว่าแบบเป็นหมื่นยันเป็นล้านแล้วกันนะครับ ล้านบาทนะครับ ฟังดูคุณผู้ชมสามารถหา Google ได้นะครับ มีการประมูลรถกันในเกมเป็นล้านบาทจริง ๆ เล่ามาตั้งนานนะครับ ยังไม่ขึ้นเรื่องราวของเจ้าแก๊งโอริโอในชีวิตจริงเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าขออนุญาตเล่าต่อสักหน่อยนะครับ ก็คือเจ้าเกม FiveM เนี่ย คนบางคนน่ะมันอินกันมากครับ โดยเฉพาะแก๊งต่างๆ นานาเนี่ย แล้วคนดูนี่ก็อินตามแก๊งพวกนั้นด้วยนะครับ ไม่เชื่อคุณผู้ชมถ้าใครเล่น TikTok ลองไป search ดู FiveM ได้นะครับ คนดูโคตรเยอะ บางคนแม่งอินกันจะจัดนะครับ แล้วแบบอินกันขนาดมีเพลงฮิปฮอปเป็นของตัวเองอ่ะคุณผู้ชมสามารถ search YouTube เพลง FiveM อย่างเงี้ยขึ้นมาเป็นเพลงแก๊งคุณผู้ชม เยอะแยะไปหมด เขาจะมีการจัดอันดับแต่ละแก๊งด้วยนะครับ ซึ่งการจัดอันดับแต่ละแก๊งก็จะแบบบ่งบอกความยิ่งใหญ่ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับว่าเซิร์ฟเวอร์นั้นใครเป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นแก๊งใหญ่ที่สุด ก็จะมีการจัดอันดับจัดอันดับจัดอันดับออกไปนะครับ ก็แบบใครที่เป็นแก๊งไหนยิ่งใหญ่แก๊งไหนรวยในชีวิตจริงที่เติมเยอะๆ ก็จะได้ขึ้นโผตรงนั้นนะครับ ซึ่งมันทำให้แบบ
อืม
แก๊งพวกเนี้ยมันหยุดเติมไม่ได้ เพื่อเพิ่มความอินเข้าไปอีกนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปฟังเพลงแก๊งกันสักหน่อยนะครับนะว่าเพลงแก๊งของเกม FiveM เนี่ยมันเป็นยังไงครับ แล้วมันเพลงดังด้วยนะ
และอ่อนมันก็คืออ่อนนะพูดเลยกูไม่ต้อง fake ครับ
พูดเลยกูไม่ต้องเฟกครับ
กระจอกก็คือกระจอกความจริงกระจ่างกูไม่ต้อง make up ข้องใจมึงก็เดินมาเช็คครับ
ก็คือกระจอกก็พูดไม่ได้ไม่ได้เฟก อัพ
จะวัดอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่วัดเรื่องวาสนา
มาแล้ว
มึงไปหาหมอได้เลยกูว่าสมองมึงมีปัญหา และเงินกูมีเป็นปึกไม่ใช้ไม่หมดนะโคตรจะหนาและผู้กูเกิดอยู่ที่เลียวถ้ามึงเข้าใจก็เข้ามาหาจะข้ามกี่ร้อยกี่ข้ามมหาสมุทรมึง
กูต่อให้มึง
คือในมุมผมนะคุณผู้ชมอย่าว่าผมนะ ผมมองว่าเพลงพวกเนี้ยมันเป็นเพลงที่ดีครับ คือเขาตั้งใจแต่งมากนะครับ
อืม อืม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 
แล้วก็ beat เบิร์ดอะไรที่แบบเป็น MV ด้วย
อืม
คือตั้งใจทำมากๆนะครับ
อืมอืมอืม
คือยอดวิวคือหลายล้านนะคุณผู้ชมเพียงแต่ว่าไอ้เพลงเหล่านี้มันมีเนื้อหาแบบ
อืม
จะเป็นใครก็ได้เข้ามาวัดได้หมดอ่ะกูพร้อมซัดอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ซึ่งเนื้อเพลงในเกมนะครับมันดันไปกระทบกับพวกที่มันอินกับเกมมากๆในชีวิตจริงไง
อืม
แล้วก็ทำให้เกิดแบบการไปกระทบกระทั่งในชีวิตจริงด้วยนะครับซึ่งหนึ่งในสมาชิกแก๊งในเพลงเนี่ยก็โดนแก๊งโอริโอไปด้วยเช่นกันนะครับคุณผู้ชม
อื ม อืม
นี่เดี๋ยวผมจะสาธิตการ roleplay ให้คุณผู้ชมดูนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟที่แบบขำๆนะ อันนี้เป็นเซิร์ฟขำๆไม่ซีเรียส ผมจะต้องตั้งชื่อก่อนนะครับ ชื่อว่านายองคชาตขนาดใหญ่นะฮะต้องตั้งวันกงวันเกิดส่วนสูงด้วยนะครับคุณผู้ชมเนี่ย ก็เซิร์ฟที่ผมเล่นนะครับจะเป็นเซิร์ฟโฟคิงนะครับ เป็นจำลองแบบ
เอาจริงๆเรื่องอินเนี่ยถ้าพูดเนี่ยเรื่องอินนะเอาจริงๆอ่ะเรื่อง ยกตัวอย่างเช่นคนที่เล่นอ่า คนที่เล่นสวมบทบาทจนเป็นเขาเรียกว่ามือโปรแล้วกันมือโปรอ่ะมือโปรจริงๆเลยนะเก่งๆจริงๆบางครั้งอ่ะก็ยังมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็มีอารมณ์ในชีวิตจริงได้ก็เหมือนดาราเนาะดาราที่เขาแสดงเป็นตัวตัวนั้นเขายังมีการที่ อินกับตัวละครนั้นทำให้เป็นโลกนู่นโลกนี่มันก็มีเนาะแล้วถ้าแม่งไม่ใช่มืออาชีพอ่ะแม่งก็โอ้โหจะขนาดไหนแล้วเขาจะอันนี้ผมเข้าใจได้อยู่นะเรื่องที่เขาบอกว่าอินอ่ะ อินจนหลอน
ขำๆของเด็กตีกันนะครับ ก็จะมีเด็กบ้านเด็กวัดเด็กอินเตอร์นะครับ แล้วก็เด็กช่างนะครับนะฮะก็เปิดมาก็ซัดเลย เฮียแม่งมีอันผาดด้วย เยเด้ แม่งโคตรไฮโซครับ อันผาดไปตีกันครับ โอ้โห เอ้า
เอ้ย เองชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อองคชาตครับ
เปล่า
มันใช้เสียงมันใช้เสียงมันใช้แอปเสียง
ว่าไงพี่
ไม่ใช่SkizzTV เหรอเองอ่ะ
สามเอี่ยว
แต่เขาหาเซิร์ฟเขาไปเล่นได้แบบไอ้นี่จริงๆนะ
อยากล
แม็กอยู่ได้ไงวะ
องกับแลมโบยังครับ
นี่เป็นเสี่ยแม็กเหรอฮะ เสี่ยแม็กใช่ไหมฮะเนี่ย
เสียแม็กด้วย
เป็นแม็กอินเตอร์ครับน้อง
อ๋อ แม็กอินเตอร์ครับพี่ เอาพี่แม็กเขาไม่นัดหัวกันนอกเกมเหรอพี่เกมเนี่ย
ก็มีบ้างก็มีบ้าง
มีบ้างใช่ไหม
อารมณ์มันคู่มันก็ต้องมีกันบ้าง
ขับรถคู
ใส่ช็อปพ่อหนุ่มใส่ช็อป
ใช้ อันนี้เป็นตัวอย่างการเล่นเฉยๆนะครับ
เอาผมดูไอ้นี่ ตัวอย่าง
ใครๆก็อยากจะขึ้นเป็นหัวหน้าแก๊งใช่ไหม แล้ว มี feeling ยังไงคุณผู้ชมเข้าใจปะซึ่งการที่จะเป็นหัวหน้าแก๊งได้ในชีวิตจริงเนี่ยมันทำยากครับคุณผู้ชม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะแบบเราจะมีอิทธิพลกลางได้เนี่ยในเกมเนี้ยในเกมที่เป็นแก๊งเนี่ยมันเท่ครับ
อืม อืม อืม
ใครๆก็อยากจะขึ้นเป็นหัวหน้าแก๊งใช่ไหม
อืม
แล้วคือคนที่เป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ยก็ต้องมี power มีตังค์นะครับแล้วก็ต้องแบบทำตัวแบบยิ่งใหญ่
อืม อืม
นะฮะแล้วทีนี้คืออะไรรู้ปะ เกมเนี่ยมันเป็นสังคมแบบหล่อๆไม่แบบมันแขวะกันมันด่ากันอยู่แล้วนะครับ
ใครเขาจะแลมึงวะไอ้เหี้ยราชนิกุลชั้นต่ำไอ้ควาย
เพราะฉะนั้น
แจ็ค แจ็ค ไอ้
มันแขวะกันมันด่ากันอยู่แล้วนะครับ
ใครเขาจะแลมึงวะไอ้เหี้ยราชนิกุลชั้นต่ำไอ้ควาย
เพราะฉะนั้นแก๊งโอริโอเนี่ยอยากจะชนะไอ้พวกเก่งในออนไลน์ไงคุณผู้ชมเข้าใจปะปากเก่งในออนไลน์นะครับแต่กลัวเก่งในชีวิตจริงก็มาดิครับก็คือมันตรงกับคำว่าเกมจบคนไม่จบอะคุณผู้ชมเข้าใจปะมึงเก่งในเกมเหรอก็มาเจอ
ดีนะไม่มีใครเอาช็อตกูที่กูท้าเฮียเซิร์ชต่อยไปลง รู้สึกกูไปเอาลิงมา ดีนะไม่มีใครเอากู ที่กูท้าให้เซิร์ฟต่อยไปลงอันหลุดจัดเลยนะ ไปหาลบก่อนไหมช่างมันเถอะครับมันลบไม่ได้หรอกมันอยู่ในอินเทอร์เน็ตเราไม่มีทางลบได้หรอก มันไม่มีทางลบได้หรอกครับ
เจอกูในชีวิตจริงสิวะนะครับมันเลยกลายเป็นว่าการด่ากันไปด่ากันมาในเกมนะครับก็ลามออกมาในชีวิตจริงแบบที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ก็มีการถมถุยกันระหว่างแก๊งนะครับจนกลายเป็นเรื่องราวนะครับของเจ้าแก๊งเนี่ยมันฉาวออกมาครับคุณผู้ชมครับว่ามันไป
ไม่แต่เรื่องที่แท้จริงของไอ้พวกเนี่ยมันคือ มันคือเรื่องผู้หญิงใช่ป่ะ มันคือเรื่องผู้หญิงเนาะที่เขาตามตัวกันอะไรกันแล้วก็เฟซ IC อะไรนู่นนี่นั่นกันเว้ย ที่อันนี้ใช่ป่ะ หรือว่าเขามีเรื่องกันในเกมวะผมไม่รู้อ่ะเนี่ยเรื่องที่มันเกิดขึ้นอ่ะมีใครรู้เรื่องบ้างปะที่มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะเพราะอะไรจากที่ฟังที่เล่ามาก็ยังงงๆอยู่นะ ผมแอบงงอยู่ว่ามันเกิดขึ้นในเกมใช่ไหมหรือว่ามันเกิดขึ้นในเฟซ IC หรือว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรวะ น่าจะหลายอย่างใช่ไหม
ไล่เก็บคนในเกมยังไงบ้างนั่นเองครับซึ่งนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่หล่อหลอมสังคมเกม FiveM แบบ roleplay gangster จนออกมาเป็นการทำร้ายผู้เล่นในชีวิตจริงนั่นเองนะครับทีนี้พอเกิดเรื่องใช่ไหมครับหลายๆคนก็บอกว่าก็มันไปด่ากันในเกมก่อนนะมันก็สมควรจะโดนในชีวิตจริงปะวะแต่คุณผู้ชมอย่าลืมคิดนะครับว่าคนที่มันไปตีเนี่ยมันไม่ได้สมัครใจตีครับมันแค่ด่ากันในเกมแล้วแก๊งโอริโอไปสืบหาที่อยู่ผู้เล่นพวกนี้มาได้ยังไงครับอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวครับคุณผู้ชมครับก็คือมันจะเป็นคดีต่อไปจากนี้ครับว่าแก๊งโอริโอไปทำอะไรมาบ้างนะครับจนออกโหนกระแสด่าพี่กันจอมมีแฟนสวยครับแม่งเชื่อมากคุณผู้ชมนะเพราะข้อมูลมาจากบริษัทของมันเนี่ยตอนนี้ก็สืบทราบนะครับว่ามันเป็นเด็กมันเป็นของมันเนี่ยตอนนี้
แล้วผ่านที่อยู่ขอแค่มีเบอร์โทรเช็คแบบที่อยู่ล่าสุดเลยถึงตัวแน่นอนอ๋อมันเช็คจากเบอร์โทร ใช่ไหมมีเบอร์โทรก็เช็คได้มีชื่อจริงก็เช็คได้จริงๆพวกนี้มันน่าจะง่ายอยู่แล้วว่ามันเห็นเขาบอกว่ามันมีแบบเสียตังค์500 1,000ในการเช็คนู่นนี่นั่น เช็คกันได้ทะเบียนลากอะไรประมาณเนี้ย เปิดแล้วเหรอมึงเปิดแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวค่อยมาดูต่อ